สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมกลองชุดที่ใช้ในการอัดในคลิปต่อๆไปนะครับ ชุดเดิม Pearl Acrylic ชุดนั้นขายไปแล้วนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้เป็นชุดนี้นะครับ เป็น Noble and Cooley ครับ หรือ NC นี่เอง ผลิตจากอเมริกานะครับ ชุดนี้สหรัฐอเมริกา สเปคตัว body กลองนะครับ จะเป็น 13 เป็นทอม 13 นะครับ แล้วก็ floor tom 14 16 นะครับ bass drum 22 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีเสริมทอม 8 นิ้วของ CMC นะครับ สีเดียวกันกับกลองเลย จับมาใส่สวยๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามียังไงบ้าง ชุดทองเหลืองจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านอิมดัมเมอร์ช็อปนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ของขายเกือบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เล็กน้อย โอเค snare เป็น CMC นะครับ ใบนี้เสียงดีมากนะครับ CMC รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ราคา 3,000 บาท ใบนี้แสบตูดมาก โอเค ตัวนี้ floor tom นะ เอ้ย ตัวนี้ทอมนะครับ 13 นิ้ว ตัวนี้ 16 นิ้วนะครับ 14 นิ้วอยู่ที่นู่นครับ ไม่ได้เอามาใส่ในชุด โอเค อันนี้ทอม 8 ของ CMC นะครับ bass drum เป็น 22 คูณ 16 นะครับ โอเค hi-hat เป็น Paiste นะครับ Paiste Crash ครับ A Heavy นะครับ Zildjian เสียงดีมาก ฝั่งนี้ก็ A Heavy นะครับ 19 นิ้ว ฝั่งนี้ 18 นะครับ ฝั่งนี้ 19 แล้วก็ ride นะครับ เป็น Mega Bell ride 21 นิ้วนะครับ A Custom เหมือนกันนะครับ China เป็น Oriental นะครับ 18 นิ้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น A Ultra นะครับ China ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> กระเดื่องเป็น X10 นะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย hi-hat เป็น CMC นะครับ เก้าอี้เป็นของพี่สูนะครับ ของสูคัตตอมดำ โอเค เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ เหลือชุดเดียวแล้วนะครับที่เป็นของร้าน <laughs> ที่ไม่ได้ขายนะครับ ที่เอาไว้ใช้อัด ชุดอื่นๆก็ขายไปหมดแล้วครับ เศรษฐกิจช่วงนี้ อะไรปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะครับ โอเค เห็นมีคนถามนะครับ ขาตั้งแฉเป็นของ Dixon นะครับ ขาใหญ่ๆอย่างนี้ เอามาตั้งกลองหล่อมากนะครับ ตัวนี้เป็น Dixon รุ่นนี้ประมาณราคาประมาณ 3,600 นะครับ ต่อต้นต่อหนึ่งขา โอเค นี่เป็น CMC ขาที่ยึดกับ floor tom นี้ เอ้ย ยึดกับทอม 8 นี้เป็น Pearl นะครับ ลืมบอกไป Splash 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 Oriental เหมือนกันครับ โอเคครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าอยากฟังเสียงก็เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะเอาชุดนี้นี่แหละครับ มาอัดในงานในคลิปตีกลองต่อๆไปของทางช่องนะครับ รับรองเสียงกระหึ่มแน่นอนครับ จะเล่นเพลงอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ